สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปดูการทำ quest ตอนที่ 6 หรือ quest ที่เมืองนิฟเฮมนั่นเองครับ บอกใบ้ให้นิดนึงครับ quest ที่เมืองนิฟเฮมนี้ทำเสร็จแล้วจะได้ตัวชุดแฟชั่นด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำ quest กันครับ อย่าลืมนะครับ การกดไลค์ กดติดตาม และการกดกระดิ่งกริ๊งๆ จะเป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากในการทำคลิปของผมเลยครับ ยังไงก็ฝากกดกันด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปกันเลยครับ quest จะเริ่มต้นที่เมืองพอนเทล่าครับ แล้วก็เข้าที่ Manual Quest ครับ แล้วเราก็เลือกตอนที่ 6 quest มีชื่อว่าการเดินทางแสนอัศจรรย์ครับ เราก็กด go ไปรับ quest กันเลยครับ
騎士団の誇りの正義のために。騎士団よ、剣を抜け、行くぞ。
quest จะให้เราไปที่เมืองอัมบราครับ แล้วก็คุย quest ครับ ตรงนี้จะเป็นฉาก cutscene การเดินทาง ให้เราโดดหอด้วยครับ เป็นการโดดบันจี้จัมป์ที่ไม่มีเชือกนะครับ เราก็มาโผล่ที่ น่าจะเป็นเหมือนบ้านครับ ฟังจาก sound ดนตรีแล้วน่าจะมาอยู่ที่เมืองนิฟเฮมเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดู quest กันครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้น2 เดี๋ยวเราลงไปชั้นล่างกันครับ เราก็มารับ quest ครับ นี่ครับก็คือเราอยู่ที่เมืองนิฟเฮมแล้วครับ เราก็เริ่มรับ quest จาก ตรงบาร์ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเช็คความสำเร็จของ quest กันสักนิดนึงครับ ตอนนี้ก็สำเร็จจิ๊กซอว์ไปทั้งหมด 5 ชิ้นแล้วครับ แล้วก็ได้ item มา1อย่างครับ เป็นซองสีม่วงนี้ครับ เราก็ไปทำ quest กันต่อครับ เช็ค quest กันสักนิดหนึ่งครับ อ๋อเดี๋ยวดู quest ก่อนครับ มีขึ้นมาเตือนแล้วครับ เราก็สำเร็จ quest จิ๊กซอว์อันที่ 6 เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็สังเกตขวามือครับ จะมี quest เหมือน quest รายวันให้เราทำนะครับ เดี๋ยวดูความสำเร็จสักนิดนึงครับ สำเร็จไป2 quest ครับ ได้ item มา1อย่างครับ เดี๋ยวเรามาดู item กันครับ เป็นหมวกเหมือนหมวกมด X หรือหมวกมาสค์ไรเดอร์แบบนั้นเลยครับ ใส่แล้วเท่ทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปทำ quest รายวันกันดีกว่าครับ ส่ง quest รายวันสำเร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมด4 quest ครับ แต่ว่ายังมี quest เหลืออีก4 quest ครับ ดังนั้นในวันแรกเราก็จะจบอยู่ที่ตัวจิ๊กซอว์ที่ 6 แล้วก็ค้าง quest รายวันวันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาต่อ quest รายวันวันพรุ่งนี้กันอีกทีครับ เรามาเริ่มวันที่2ด้วยการทำ quest รายวันที่ค้างจากวันแรกครับ เข้ามาที่ manual ครับ แล้วก็ทำ quest รายวันกันเลยครับ ส่ง quest เสร็จแล้วเหมือนจะปลดล็อกความสำเร็จด้วยครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันสักนิดหนึ่งครับ quest manual ก็เสร็จจิ๊กซอว์ที่ 7 แล้วครับ ไปต่อกันครับ ส่ง quest เสร็จก็จะปลดล็อกความสำเร็จเมืองมรณะครับ ก็ปลดล็อกจิ๊กซอว์อันที่ 8 ด้วยครับ ได้ของขวัญมา1อันนึงครับ ส่วนความสำเร็จเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ความสำเร็จเมืองมรณะไม่ได้ไอเทมอะไรมาเพิ่มครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำ quest กันต่อครับ กลับมาส่ง quest ที่บาร์ก็จะปลดล็อกความสำเร็จครับ อันนี้ก็คือสำเร็จจิ๊กซอว์ชิ้นที่ 11 แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูความสำเร็จกันสักนิดนึง อันนี้ได้ไอเทมด้วยครับ ความสำเร็จเผ่าชั่วร้ายจะได้ไอเทมมา1อย่างครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เป็นไอเทมส่วนหลังหรือส่วนปีกนั่นเองครับ ดูกันสักนิดนึงครับ เป็นเหมือนวิญญาณหมาน้อยครับ ก็แปลกตาดีครับ ไปทำ quest กันต่อครับ เราส่ง quest รายวันวันนี้ครับ ก็จะติดค้างอยู่ที่จิ๊กซอว์อันที่ 11 นะครับ แล้วก็ quest รายวันวันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งหมด 4 quest จะต้องต่อวันที่ 3 ครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่วันพรุ่งนี้ครับ เรามาเริ่ม quest วันที่ 3 กับการทำ quest รายวันอีก 4 quest ที่เหลือครับ เดี๋ยวเราไปทำ quest กันเลยครับ ส่ง quest ครับ มีการปลดล็อกความสำเร็จด้วยครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันสักนิดหนึ่งครับ quest manual ก็ปลดล็อกจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายแล้วก็ได้ไอเทมเป็นของรางวัลด้วยครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวความสำเร็จกันสักนิดหนึ่งครับ ได้ไอเทมเป็นหนึ่งอย่างครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปเช็คกันครับ ได้ชุดแฟชั่นมาด้วยครับ ทั้งหมดที่เห็นนี้ก็คือเป็นของรางวัลที่ได้จากการทำ quest ของเมืองนิฟเฮมครับ ก็จะมีหมวกอันนี้ครับ หมวกของมาสค์ไรเดอร์ครับ แล้วก็ ส่วนหลังที่เป็นวิญญาณหมาน้อยครับ อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นชุดแฟชั่นนี้ครับ เดี๋ยวผมติดตั้งใหม่ดีกว่า ถ้าเกิดใครทำ quest แล้วติดตรงส่วนไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะเก็บ footage ในการอัดคลิปนี้ไว้ครับ เดี๋ยวจะเอามาตอบคำถามกันให้ทีหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดหนึ่งครับว่า แต่งตัวแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนหลังก็จะเป็นตัววิญญาณหมาน้อยนี้ครับ มันไม่ค่อยเข้ากันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลส่วนที่เหลือกันครับ กล่องสุดท้ายก็จะได้เป็นมีเป็นไอเทมเป็นส่วนหมวกด้วยครับ เป็นหมวกแม่มดนั่นเองครับ คุณสมบัติก็ธรรมดาครับ ไม่มีอะไรโดดเด่นครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ดกันดีกว่าครับ ได้เป็นชอนชอนการ์ดครับ ก็เก็บใส่สมุดไปครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดหรือใครสงสัยตรงจุดไหนก็คอมเมนต์ถามได้ครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเราติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ